เป็นซินแสที่มีชื่อเสียงดังถึงขนาดอยู่บนช่องทีวีดิจิตอลช่องดังช่องหนึ่ง
เออ
นะครับและกระแสข่าวที่มาแรงตอนนี้ก็คือว่าดันเอาวิชาชีพเนี้ยไปหลอกความเชื่อของคุณยายท่านหนึ่ง
อืม
อายุเจ็ดสิบเจ็ด
ครับพบกับรถครับ
แล้วก็บอมนะครับบอมบิ๊กแบง
ครับ
รถ
กับรถ
รอรีเทิร์น
อ่ารถข่าวแนวตั้ง
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เรานั่นแนะกันตั้งแต่เช้าตรู่เลย
อืม
เพื่อที่จะมาคุยกัน ก็เป็นเรื่องของการดูฮวงจุ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์นี้มันมีมานานนะ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
อืม
ฮวงจุ้ยนี่มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะทั้งที่ดินทั้งรถทั้งบนหน้าของคุณโง่เฮงนี่ก็คือฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ครับ อ่า
เหมือนกันน่าจะดีจะร้ายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮวงจุ้ยมันบอกได้
เออ
นะครับ
คุณอย่าเอามือแผ่มาที่หน้าผมบ้างนะ
มามา ให้คุณผู้ชมเห็นหน้าชัดเจนนะว่าฮวงจุ้ยมันเป็นยังไง
คุณ
หน้าดีเป็นยังไงหน้าไม่ดีเป็นยังไง
คุณบอมเหมือนจะเสกคาถาอะไรเข้าตัวผมหรือเปล่า
คุณนี่ช่วงหลังนี่เป็นโรคแบบชักกระตุก
เออ นี่เรานั่งเนี่ยเรา
สะดุ้งตลอดเวลาหรือเปล่า
เรากำลังบันทึกคลิปเนี่ย
ครับ
เออเราได้กลิ่นของรสชาติอาหารโชยมานะ
อ่าอ่า
เพราะว่ามีเอ่อป้าเนี่ยเขากำลังประกอบอาหาร
อื
เนี่ยล้นหม้อเลยเดือดผุดๆๆเลยไม่รู้ว่าเมนูอะไร
ม กำลัง กำลังรอ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ
ใช่
อ่า
เอาละทีนี้มาเรื่องราวของฮวงจุ้ยนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีประเด็น
อ่า นี่ ก่อนจะมาเรื่องราวเนี่ย
ทำไม
ถ้าคุณผู้ชมมองรอดระหว่างรถกับบอมเนี่ยนี่ก็ฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
นี่รอดรอดปุ๊บนี่
เห็นอะไรอ้าวอ้าว
นี่ไง อ่า
น้ำพุ
ใช่ไหม
นะเป็นไงครับ
นี่ฮวงจุ้ยไหม
อ้าวเขาบอกว่า
ถือว่าฮวงจุ้ยไหม
หลักความเชื่อของการปลูกที่ดินที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีน้ำอยู่หน้าบ้านหลังบ้านมุมไหนก็แล้วแต่ตามทิศตามองศาที่เขาบอกไว้ถูกต้องเป๊ะๆเนี่ย
อ่า อืม ครับ
มันจะทำให้ชีวิตราบรื่นร่มเย็นเป็นสุขชีวิตครอบครัว
อ่า อืม ถ้ามีน้ำอยู่หน้าบ้าน
อย่าง มีน้ำอยู่หน้าบ้านเขาบอกว่า
แบบอยู่อยู่ในบ่อหรืออยู่ในบึงหนองคลองบึงอะไรอย่างนั้นไม่
น้ำต้องน้ำไม่นิ่ง
น้ำไม่คือน้ำไหล
น้ำต้องไม่นิ่งให้มีน้ำเคลื่อนไหวตลอดเวลา
แล้วต้องไหลลึกไหม
ไม่ต้องไหลลึก น้ำนิ่งไหลลึกโอ้ย เกือบไปไม่เป็นยังเช้าอยู่
เออ เออ เออ
คือยังไงคุณรุตก็บอกว่าไอ้เรื่องของความเชื่อมันคู่กับคนไทย
ฮะ ครับ
และวัฒนธรรมทางมันไม่ใช่แค่ตะวันออกนะ
อ่า
กับชาวโลกนี้เลยตะวันตกเขาคิดอย่างนี้เหมือนกันเขามีเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยเรื่องก็บอกว่าปลูกบ้านหันทิศไปทางไหน
อืม ครับ เออ
มันเกี่ยวกับเรื่องของแสงแดดภูมิสภาพภูมิอากาศเหมือนกันถ้าหันหน้าเข้าทางทิศตะวันออกมากๆเนี่ยแดดมันเข้ามา
อืม เอาอย่างนี้อย่างบ้านจัดสรรบ้านหรูเงี้ยก็มีบ้านสองฝั่งอ่ะ
มันร้อน อ่า
เช้ามาฝั่งหนึ่งมันถูกแดดส่อง
อืม
แดดส่องอีกฝั่งหนึ่งไม่ส่อง
คุณ คุณก็ย้ายไปอีกบ้านที่แดดไม่ส่องสิ
เอาคนซื้ออ่ะเขาดูฮวงจุ้ยไง
ใช่
แล้วทำยังไงบ้านที่แดดส่องตอนเช้าเขาไม่อยากได้แดดส่องก็ขายไม่ได้ดิ
เขาต้องไม่ต้องขายเขาย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เขาต้องไม่ต้องขายเขาย้ายไปอยู่อีกบ้านนึง
แต่อาศัยเขาอยู่
อ๋อเออ
ตรรกะง่ายๆ
ที่มันเป็นข่าวเนี่ยเขาบอกเฮ้ย ฉันสูญเงินไปเยอะเลยอ่ะ
นี่ไงเขาถึงได้บอกว่าหากินอยู่กับความเชื่ออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่มันหากินกับความเชื่อของคน
อันนี้อันนี้เกี่ยวกับจิตจิตของผู้เสียหายไหม
มันมันมันเกี่ยวด้วยเหมือนกันเช่นอย่างคุณรุตเนี่ย
อ่า อ่า
ขออนุญาตนะ
ครับ
สมมุติว่าบ้านแตกสาแหรกขาด
อ่า
มีปัญหาทะเลาะกับลูกทุกวัน
อ่า
ก็คิดอยู่ในใจเอ๊ะฉันเป็นเป็นอะไรนะทำไมนะทุกอย่างมันดีชีวิตดีหมดเลยแต่ทำไมตื่นเช้ามากระเงากระงอดกับลูกอย่างนี้ผมตื่นเช้ามา
อ่า อ่า
ก็ทะเลาะกับลูกทะเลาะกับพ่อแม่เอ๊ะเรามองเอ๊ะทำไมหน้า
อ่า โอ้ยบ้านเรามันปลูกอยู่บนพื้นที่แตกร้าวหรือเปล่าบ้านปลูกอยู่ในบึงหนองคลองบึงที่เขาถมที่มาหรือเปล่า
เออเออ หรือว่าบางคนก็มองว่าเฮ้ยส้วมมันอยู่กลางบ้านไหมอยู่มุมไหนของบ้านไหม
เออไอ้บ้านหลังนี้มันมันทรุดจังเลยเนี่ยมันร้าวมันทรุดมีปัญหาทุกปี
เออ ค่ะ
ใครเข้าไปอยู่ก็จะมีปัญหากันบ้านแตกสลายขาด
ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาแก้ไขปัญหาทางจิตวิทยาเหล่านี้ได้เนี่ยก็คือคนที่เรียกได้ชื่อว่าเป็นหมอดูหรือว่าซินแส
เออ เออ แต่แต่หมอดูสินแสบางรายบางเจ้าเขาก็ศึกษามาไง
อ้าวรู้จริงอ่ะ
อ่ะรู้จริง
ใช่
อ่า
นะครับแต่บางครั้งเนี่ยจะศึกษามาดีขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ
อืม
แล้วเอาเรื่องของศาสตร์เหล่านี้เนี่ยไปหากินไปกอบโกยเงินทองมาเป็นกอบเป็นกำมันก็กลายเป็นคดีอย่างที่พูดถึงตอนนี้
เออ อืม เออ
มันคือเรื่องของอะไรคือเรื่องของซินแสดังรายหนึ่ง
อืม
เอาเรื่องของฮวงจุ้ยศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ตัวเองเนี่ย ศึกษามาเนี่ย
ครับ
และเป็นก็บอกว่าเป็นซินแสที่มีชื่อเสียงดังถึงขนาดอยู่บนช่องทีวีดิจิตอลช่องดังช่องหนึ่ง
อ่า
นะครับและกระแสข่าวที่มาแรงตอนนี้ก็คือว่าดันเอาวิชาชีพเนี้ยไปหลอกความเชื่อของคุณยายท่านหนึ่ง
อืม
อายุเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ คุณบอมเขาตอนนี้เราเราเหมือนเราได้ข้อมูลจากฝ่ายเดียว
นะ อ่ะผมจะเลยไม่เอ่ยชื่อไงเลยไม่เอ่ยชื่อไง
อ่า อ่าฝ่ายอีกอีกฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวต้องรอเขาออกมาชี้แจงก่อน
ครับ
ว่าว่าจริงเท็จมันเป็นยังไง
อ่านะครับแต่ดังมากๆดังระดับประเทศและกระแสนี้มันออกมาจากเพจดังเพจหนึ่งนะครับแล้วก็พูดถึงว่าผู้เสียหายนี่เป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
เออ อ่า อืม
ถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการต้องมาแก้ไขฮวงจุ้ยนำเอาเรื่องของแก้ไขว่าโดนคุณไสยมามีการบูชาเกี่ยวกับปีเสีย
อ่า ครับ
ให้บูชาเกี่ยวกับสิงห์มาอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีการแก้ไขต่างๆนานาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยศาสตร์เหล่านี้เขาเรียกเงินมันไม่ใช่แค่หลักหมื่นหลักแสน
ครับ อืม
มันไปเป็นหลักหลายล้าน
แต่ที่
แล้วก็ รวมมูลค่าแล้วความเสียหายกว่าหกสิบหกล้าน
เรา ได้อ่านข้อมูลเนี่ยหมายถึงว่าเขาที่เขาเรียกเงินเนี่ยเพื่อจะเอาไปซื้อวัตถุมงคล
อ่า
อ่าเอามาแก้ฮวงจุ้ยให้กับเนี่ยแหละ
อ่า
ผู้เสียหายนี่แหละ
ครับคุณคุณรู้คุณเข้าใจศาสตร์นี้ไหมว่า
เออ เออ
ไอ้เรื่องของหมอดูฮวงจุ้ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหมอดูต่างๆนานาเนี่ยนะโหราศาสตร์เนี่ย
ครับ เออ
เขาเรียกว่ามันเป็นยิ่งมีสาวกมีความเชื่อ
อ๋อ
ยิ่งดังยิ่งเพิ่มมูลค่ายิ่งดังยิ่งแพง
อืม
หมอบางคนเนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวนี้ว่าเราเดินไปตามห้างต่างๆหรือว่าตามวัดต่างๆเนี่ยบางคนสตาร์ทเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้มงคล
คุณบอมกำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องของความเชื่อด้วย
ใช่
เชื่อเหลือเกินว่าหมอดูคนนี้ดัง
อ่า
เพราะออกรายการทีวีบ่อย
ถูก
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเออ
ถูกแล้ว ยิ่งดังเท่าไหร่อย่างที่บอกว่ายิ่งมีคนเข้ามาสู่ฮกมากเท่าไหร่มีการโจษจันยิ่งมากเท่าไหร่ในแง่บวกเข้ามาเท่าไหร่
อ่า
กระแสมันกระพือออกไปบางทีการเรียกเก็บเงินเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่หลักร้อยหลักพันแล้ว
อืม
มันขยับไปที่หลักหมื่นหลักแสนแล้วนี่ก็คือหลักล้านเลย
อืม
นะครับบางคนนี่ต้องงัดเวลาเป็นพิเศษนะต้องจองเขาจองเวลาเข้าไปต่างหาก
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะดูได้นะ แล้วบางทีเนี่ยแค่สิบนาที
เออ แล้วเปลี่ยนกลางคันได้ไหม เปลี่ยนอาจารย์กลางคันได้ไหมหรือไม่ได้แล้วเพราะว่ามัดจำเงินไปแล้วอะไรอย่างนี้
มันอยู่ที่เรา ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมาเรื่องมาเรื่องของทางคดีความแล้ว
อ่า เพราะว่าเอออย่างเราเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราก็
อืม
ร้อนใจนะ เมื่อไหร่จะจะดูให้มันแล้ว เสร็จสักทีเมื่อไหร่วัตถุมงคลจะได้มาหรือทีเพราะฉันก็นอนไม่หลับฉันก็ไม่สบายเนี่ย
อืมอืม มันอาจจะมีระบุบนหน้าเพจเดี๋ยวนี้มันบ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 นออนไลน์เนี่ยโซเชียลมีเดียมันมีระบุได้นะว่าถ้าโอนไปเรียบร้อยแล้วไม่ไม่มีการ
เออ เออ
refund เงินคืนไม่มีการโอนเงินคืนในกรณีที่คุณเปลี่ยนใจจะไม่ขอดูมันมีกรณีระบุอย่างนี้ชัดเจนอยู่
อ่า โอ้เขามีกติกาอยู่ใช่ไหม
แต่บางเจ้าก็ เขามีกติกาอยู่แต่บางเจ้าก็บอกว่าถ้าจ่ายไปแล้ว
อ๋อ
ไม่พอใจยินดีคืนเงินก็มี
เฮ้ยแต่มันมันเสี่ยงนะ
อ่า
ระบบออนไลน์มันเสี่ยงนะมันโอนไปแล้วมันจะคืนยังไงอ่ะ
มันเสี่ยงไง นั่นไง
เออ
จำได้ไหมสมัยก่อนมันมีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เออ
จำได้ไหมโอ้ฮิตฮอตกันเหลือเกินนาทีละเก้าบาทล่อเข้าไปเป็นพันๆเป็นหมื่นๆก็มี
เออ อ๋อ
ใช่ไหม มันหากินกันแบบนี้เลย
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
หายไปแล้วไงเพราะว่ามันโซเชียลมีเดียมันเข้ามาทดแทน แล้วมันมีวิธีการกรรมวิธีอื่นๆที่จะมาเขาเรียกได้ว่าหลอกล่อ
อ๋อ อ่า
คนที่มีปัญหาทางชีวิต
อ่า
ให้เข้ามาดูดวงด้วยลักษณะแบบแพ้ลตฟอร์มอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน
โอ เออเออที่เรามาคุยกันเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยก็เพื่อมาเตือนภัยกันใช่ไหม
อืม อืมจริง
ใช่ไหมแต่ว่าเอ่อ
ครับ
ปรมาจารย์ที่เขาเขาศึกษามาโดยตรงที่
มันมี
ที่เขาไม่มีเจตนาแบบนี้ก็มี
คือแนวจริงๆนะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน
เออ
ผู้นำศาสนาทุกศาสนาคริสต์อิสลามซิกเนี่ยไม่เคยสอนให้เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อตรงนี้
ครับ
มันเป็นความเชื่อทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
อืม
อันนี้ไม่เชื่อแล้วก็ผมก็ไม่ลบหลู่
อ่า
แต่ขณะเดียวกันผมก็มีถูกสอนมาอ่ะอย่างผมผมใส่แหวนพระ
อ่า
ผมใส่มีเครื่องรางของขลังพกติดตัวมา
อืม
บนรถเราเราก็มีพยานอ่ะอย่างน้อยเพื่อความสบายใจ
อ่า
ในการคุ้มครองหน่อยมีหลวงปู่ทวดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ศาสตร์ฮวงจุ้ยกับสายมูเนี่ยเนื้อเดียวกันไหม
มันมันคือความเชื่อที่มัน
ศาสตร์เดียวกันไหม
มันเส้นมันบางกั้นแต่จริงๆมันคือแบบเดียวกันมันคือความเชื่อล้วนๆล้วนๆ
อ่า ความเชื่อเหมือนกัน อืม
เพื่อทางจิตหลักจิตวิทยาของเราในการที่จะใช้ชีวิตดำเนินอยู่ในแต่ละวัน
อืม ความเชื่อ
อย่างมีสติด้วย
ถ้าคุณบอมบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
และคนที่มาหากินกับความเชื่อล่ะ
ถ้าหากว่าออกมาในทางที่บริสุทธิ์มันได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าเป็นการหลอกลวงแล้วก็เจตนาที่จะแอบแฝงไว้ว่าที่จะต้องการที่จะโกยเงินมากๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร อ่า อ่า คือกำลังทุกข์อยู่เนี่ยโหคุณเข้ามาพอดีเลย
เออ อย่าลืมว่าคนที่หากิน
มีเท่าไหร่จ่ายไม่อั้น
หากินกับความเชื่อเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางวาทศิลป์
อ่า อ่า
ทั้งนั้นมีหลักจิตวิทยาในการพูดโน้มน้าวเชิญชวนคนที่มีปัญหาอยู่เขาต้องการที่พึ่งทางจิตใจอยู่แล้ว
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
อย่างคุณรุตเนี่ยมาปรึกษาผมหรือผมมาปรึกษาคุณรุตเนี่ย
อืม อืม
เราต้องการมีที่พึ่งทางจิตใจซึ่งกันและกันอย่างน้อยมีคนรับฟัง
ครับ อ่า
คนเหล่านี้เนี่ยที่มีอาชีพเหล่านี้เป็นผู้ฟังที่ดี
อืม
และจิตวิทยาที่ชาญฉลาดก็คือรู้จักวิธีการพูดให้รู้สึกดีขึ้น
อืม
และก็โน้มน้าวให้คนเหล่านั้นที่กำลังรู้สึกแย่อยู่เนี่ย
ครับ
เข้าทางตนเองเช่นอ่าซื้อผ้ายันผืนนี้สิ
โอ้โห เออ
อ่าจะเราเราไม่บอกว่าเป็นการนั่นนะเป็นค่าครู
อ่า
อ่าอย่างนี้เป็นต้นผมไม่เก็บเรียกค่าครูใดๆทั้งสิ้นหรืออะไรทั้งสิ้นแต่อย่างน้อยถ้าทำตรงนี้นะแล้วคุณจะดีขึ้นอย่างไร
อ่า อืม ก็คือช่องทางที่เขาจะเรียกเงินก็อาจจะไม่ต้องจ่ายเงินสดแต่ว่า
อืม
เอ่อชักชวนมาให้ซื้อของ
อ่า
อ่าซื้อของแทน
ใช่ และเดี๋ยวนี้มันไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะหมอดูเดี๋ยวนี้เขาเขาทันเทคโนโลยีนะ
ได้ไหม อ่า ฮะ
มี คิว อาร์ code ให้ลงด้วย
เอาจริงป่ะ
อ้าวบนหน้าเพจต่างๆ
โอ้ยบางคนบอกโอ๊ยไม่ไม่ตายลืมเอาเงินสดมาไม่เป็นไรครับ
แถม เออไม่เป็นไรโอนได้
ไม่เป็นไรครับ มี คิว อาร์ code อะโอนให้อีก
โอนได้ หรือถ้าแบบย้อนยุคไปกว่านั้นอ่ามีเลขบัญชีให้
เออ เออ เออ
โอนเข้าไปธนาคารอะไรชื่ออะไรอะไรยังไง
อืมแต่
มี
ทำแล้วสบายใจก็ไม่เป็นไรนี่
ถ้ามันเล็กๆน้อยๆก็ก็ไม่มีปัญหาและอย่างหนึ่งเขาไม่มาบังคับบีบคอว่าให้คุณต้องทำคุณต้องทำ
คือพร้อมจะทำไง อ่า เออ
อันนี้ต้องโทษบอกว่าเป็นความผิดของเขาไหมที่เขามากันโชคทรัพย์เขาก็อาจจะไม่ได้ผิดแบบเต็มร้อยโดยความรู้สึกนะของผมเองนะคุณเองเนี่ยก็กระโดดเข้ามาเป็นเหยื่อให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม เออ
มันไม่ได้เป็นการบังคับขู่เข็นนี่ว่าจะต้องมาทำ
อืม อืม
ถูกไหม
ไม่ไม่ได้ให้โดยเสน่หานะ
ทีนี้เนี่ย เรื่องนี้ยังไม่จบนะ
เออ
โชคโชคโชคดีไม่มีชื่อต่อเต่าอยู่ในชีวิต
เออ อ่ะถือว่าเรื่องนี้เราสอนอะไร ให้คติอะไรกับคนดูหน่อย
บางครั้งคนเราทุกคนมันมีปัญหากันทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันก็ต้องการจุดยึดเหนี่ยวของจิตใจของชีวิตกันทั้งนั้นแหละ
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะต้องหาที่ยึดเหนี่ยวแบบนั้นอย่างมีสติหรือไม่
อืม
มากน้อยขนาดไหนนะครับอย่าไม่ใช่แบบหลงเชื่อแบบงมงาย
ใช่ เออ
อะไรฟังหูฟังไม่ลืมหูลืมตาอะไรประมาณอย่างนั้นมันไม่ใช่